เครือข่ายสื่อมวลชนปปสภาคหกในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นการขับเคลื่อนการทำงานร่วมกันของห้าองค์กรสื่อในจังหวัดที่มองเห็นร่วมกันว่าปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาที่ทุกภาคส่วนของสังคมควรที่จะมีบทบาทในการแก้ไขปัญหาร่วมกันการปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือหน่วยงานของภาครัฐรับผิดชอบเพียงฝ่ายเดียวไม่เพียงพอและจะทำให้การแพร่ระบาดของปัญหายาเสพติดรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจึงทำให้องค์กรสื่อได้ร่วมกันทำงานเพื่อสร้างกระแสให้เกิดความตระหนักในภัยร้ายของยาเสพติดโดยมีสมาคมเครือข่ายนักสื่อสารชุมชนซึ่งมีร้อยตำรวจตรีสุขสันต์พิชัยเป็นนายกสมาคมสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งมีนายวิริศพลหิรัญรัตน์เป็นนายกสมาคมสมาคมเครือข่ายสื่อมวลชนภูมิภาคซึ่งมีนายเสวกสรลำเป็นนายกสมาคมสมาคมสื่อมวลชนเพชรบูรณ์ซึ่งมีนายสมัครโชติวันเป็นนายกสมาคมและสมาคมนักหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งมีนายบรรหารบุญเขตเป็นนายกสมาคมโดยที่ผ่านมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ได้มีการจัดสัมมนาบทบาทสื่อมวลชนกับการสร้างความรู้งานด้านยาเสพติดให้กับประชาชนทั้งการป้องกันปราบปรามและการบำบัดโดยการนำงานด้านสื่อสารมาเป็นส่วนของการสร้างการรับรู้ให้แก่สังคมมีสื่อมวลชนในพื้นที่จากสื่อวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์สื่อสิ่งพิมพ์สื่อออนไลน์คณาจารย์นักศึกษาและเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานด้านยาเสพติดของจังหวัดเพชรบูรณ์ลงพื้นที่ประชุมสัมมนาแลกเปลี่ยนความรู้ถ่ายทำรายการผลิตสกู๊ปข่าวและรายงานข่าวเกี่ยวกับกองทุนแม่ของแผ่นดินกองทุนพัฒนาคุณภาพชีวิตชีวิตใหม่ของกระทรวงยุติธรรมและบ้านกึ่งวิถีจังหวัดเพชรบูรณ์ในพื้นที่ของตำบลคลองกระจังอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ทำให้เกิดผลต่อองค์กรสื่อในการร่วมมือกันแก้ไขปัญหาของสังคมเกิดกระบวนการทำงานแบบภาคีทั้งส่วนราชการสื่อมวลชนสถาบันการศึกษาและภาคประชาชนได้สร้างการรับรู้ของสังคมต่อการปฏิบัติงานในการป้องกันปราบปรามและการบำบัดยาเสพติดนับเป็นประโยชน์ต่อการทำงานของสื่อทำให้เกิดความเข้าใจในแนวนโยบายการป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติดรวมทั้งได้มีโอกาสสัมผัสและเรียนรู้วิถีชีวิตของผู้ที่ผ่านการบำบัดและเห็นถึงการดำเนินการคืนคนดีสู่สังคมตามแนวทางของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งจะสามารถสะท้อนปัญหาและสิ่งที่ดีของโครงการไปสู่สาธารณชนได้ชัดเจนมากขึ้น ทั้งนี้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำนักงานปปส.ภาค หก ได้สนับสนุนกิจกรรมของเครือข่ายสื่อมวลชนในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยได้มีการประชุมคณะทำงาน ประกอบด้วยองค์กรสื่อทั้ง ห้า สมาคม ศูนย์อำนวยการป้องกันปราบปรามยาเสพติดจังหวัดเพชรบูรณ์ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเพชรบูรณ์ และมหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตเพชรบูรณ์ จะทำโครงการโดยยกกรณีศึกษาการแก้ไขปัญหายาเสพติดของคณะสงฆ์จังหวัดเพชรบูรณ์ว่ามีกระบวนการปฏิบัติอย่างไร รวมถึงการแก้ไขปัญหาเพื่อให้สังคมได้รับทราบว่าก่อนที่จะมีผู้มาบวชเรียนในพระพุทธศาสนาอันจะเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในเบื้องต้น ทั้งนี้จะมีการจัดเวทีสัมมนาเชิงปฏิบัติการภายในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง มีกลุ่มเป้าหมายคือพระสงฆ์ทั้งธรรมยุตนิกายและมหานิกาย ซึ่งเป็นพระสังฆาธิการระดับเจ้าอาวาส เจ้าคณะตำบล เจ้าคณะอำเภอ และเจ้าคณะจังหวัด รวมถึงสื่อมวลชน เข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อที่สื่อมวลชนจะได้นำไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ สื่อสารสร้างความเข้าใจแก่ประชาชนต่อไป นอกจากนี้เครือข่ายสื่อมวลชนปปส.ภาค หก ยังได้ลงพื้นที่เยี่ยมเยือนให้กำลังใจกับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้บ้านปลาฝาตำบลหินห่าวอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นสถานที่ของภาคประชาชนที่เข้ามาร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านและชุมชนโดยใช้กระบวนการคนสามวัยเด็กพ่อแม่และผู้สูงอายุเข้ามามีส่วนร่วมใช้วิธีการครูสอนศิษย์พี่สอนน้องคนในชุมชนสอนลูกหลานจนเกิดความเข้มแข็งและสามารถเป็นพื้นที่ต้นแบบในการแก้ปัญหายาเสพติดโดยกระบวนการมีส่วนร่วมจากชุมชนได้อย่างแท้จริงรวมทั้งในเร็วๆนี้ได้ประสานกับศูนย์อำนวยการป้องกันปราบปรามยาเสพติดจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อลงพื้นที่ให้กำลังใจและหนุนเสริมการทำงานต่อไป